สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องบ่ต้องสงสัยนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา <laughs> ตะลุยป่าพี่น้องครับ หลังจากที่มาบ้านมื้อนี้โอกาส 1 ปี หยุดในรอบปีนะครับ หลังจากที่ออกงานมาเป็นปี มื้อนี้ได้แวะมานอนบ้าน 2 คืน ป๊าดพี่น้อง หยุดหลายที่สุดแล้วเด้นี่ 2 มื้อต่อกันนี่ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างเลาะสวนยามมื้อเช้าครับ ว่าสิเป็นบรรยากาศแบบใดนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ป่ายาง <laughs> บ่ได้มาลักขี้ยางเด้อพี่น้อง สวนยางเจ้าของนี่แหละครับ แต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ คาแต่ไปลำ ก็เลยมื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งชมสวนนะครับ พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนี่ยครับ พาชมบรรยากาศยามเช้า ที่ท้องไร่ท้องนาอยู่สวนบ้านเฮาครับ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งชมเบิ่งซะก่อนว่าสิเป็นจั่งใดครับ นี่พี่น้องครับ พาเบิ่ง อันนี้ป่าอ้อย ป่าอ้อยน้องเพิ่นปลูก น้องสาวเป็นผู้เฮ็ดสวนอ้อย กำลังงามพี่น้อง อ้อยเกิดดีดี แล้วก็ทางนี้เป็นป่ายางครับ พวมกรีดครับ ตามอันนี้ ยามนี้ก็สิพักหน้ายาง เพราะว่ามันเป็นยามฝนตก พักหน้ายาง ใส่ปุ๋ย แล้วก็ทาบ่ให้มันอิหยังเกาะ เชื้อโรคเชื้อราเนาะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ฝนตกใส่ดีดี กำลังเขียว บรรยากาศท้องนา ฝั่งทางนี้เป็นอ้อยเบิดเลยครับ เพราะว่ามันปลูกอ้อย ครับพี่น้อง พาย่างเลาะป่าเด้อ มื้อนี้ยุงหลายฮ้ายพี่น้อง เพราะว่ามันยามฝนเนาะ มาไข่มาหยังใส่นี่เป็นอันนี้ อากาศดีแฮงพี่น้อง แต่ว่าบ่ายมานี่ก้อนขี้ฝ้าหลายๆ จั่งซี้ คิดว่าฝนน่าจะเทลงมาอีก เพราะมันเป็นยามฝนเนาะ สวนอ้อยกำลังใหญ่ ขนาดถ่ายคลิปยุงก็ยังบินนำก้นอยู่ กอไผ่ นี่พี่น้อง เลาะชมสวน โดนๆ ได้มาปีละบ่กี่เทื่อเด้นี่ มาบ้านได้มาย่าง มีเวลามาย่างเลาะจั่งซี้ เพราะว่าออกงานเบิดปีบ่มีเวลาอันนี้ครับ ปกติช่วงนี้เป็นเวลานอน <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนเวลานอนมาเป็นเวลาย่างครับ ชมบรรยากาศก่อนพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ทางย่างตั้งแต่น้อยจนใหญ่ <laughs> ย่างตั้งแต่เกิดจนว่าเฒ่าเดี๋ยวนี้ ยังอยู่หม่องเก่า อันนี้คือถนนที่ย่างตั้งแต่เกิดครับ ใหญ่มาก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นำพ่อกับแม่อยู่นี่ แล้วก็ย่าง เที่ยวประจำ บ่จักไล่งัวก็มาทางนี้ มาเฮ็ดสวนหยังอั่น ป่ายาง ป่าอ้อย ป่ามัน เฮ็ดนาก็อยู่หม่องนี้ ก็เลยกลายเป็นถนนเส้นหลัก ทางย่างเส้นหลัก เสียงจักจั่นบ่ พุ้นน่ะ ฟังเสียงพี่น้องแซวๆ อยู่ บรรยากาศ พาชมบรรยากาศครับ มื้อนี้พาแม่กับน้องไปซื้อของแนวใช้ ฝนตกใส่ก็สิกำลังป่งอิหยังขึ้นมาเขียวๆ นี่พี่น้อง แต่ยามแล้งว่าหั่น บ่จักแห้งจักแล้ง พอฝนตกมาก็เริ่มเขียวเริ่มป่งขึ้นเบิดครับ บรรยากาศท้องไฮ่นามื้อนี้พี่น้อง ต้นบักกอก บ่ได้ถ่ายคลิปนี่โดนแฮงพี่น้องทางนี้ ตะกี้เคยถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งดูอยู่ กำลัง หม่องนี้เพิ่นสิหว่านกล้าไว้แต่สามพะนะ บรรยากาศทุ่งนา มาฝากพี่น้องครับผม